นี่คือสิ่งที่พกมาจากประเทศไทยด้วยนะ สิ่งสำคัญที่ทำให้พี่จ๋าตัดผมสั้นได้เลย ก็คือ Solve Hair อันนี้เป็นวิตามินสำหรับคนที่ผมบางผมร่วง
ทาน
day and night แล้วก็ตัวนี้คือเอาไว้ฉีดหัวกระบาลเซรั่มเอาไว้แล้วฉีดซะเลยนี่
ใช่ เซรั่ม ก็รู้สึกสบายดีตั้งแต่ตัดผม เพราะว่าผมมันเยอะมาก กินวิตามินแล้วก็ใช้เซรั่มแล้วก็ใช้ยาสระผมด้วย
เนี่ยนี่คือสิ่งที่เอามา เราไม่ได้เอาขวดเต็มมานะฮะ เราขวดแบบ travel size มา ก็ให้ดูว่า real กันแค่ไหน ใช้จริง ๆ เหลือแค่ครึ่งขวดแล้ว เรื่องผมเป็นเรื่องที่หลายคนมีปัญหามาก และการที่คนผมบางจะทำให้เราดูแก่ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของหมอนะฮะนั่นก็คือหมอเอิงนั่นเอง อันนี้ day อันนี้ night อันนี้เป็นเซรั่ม ส่วนนี้เป็นแชมพู จริงๆมีครีมนวดด้วย แต่พี่อั๋นไม่ได้เอามา Solve Hair ลอง search ดูได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Solve Hair เองใน Instagram ทาง Line แอดหรือแม้แต่ใน Shopee มีหมดเลย EVEANDBOY ก็มีถูกไหมจ๊ะแม่จ๋า
ใช่